พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ เป็นวันพฤหัสใส่เสื้อสีส้มนะคะ สีส้มแสด สวยสดใสนะคะ เสื้อยืดผ้าคามที่อยู่ในร้านของวรดานะคะ เสื้อแบบนี้มีขายตัวละร้อยห้าสิบนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายเข้ามาได้นะคะ โดยเฉพาะวันนี้เรามาพบกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อรีวิวสินค้าหรือนำเสนอสินค้าดีๆงามๆนะคะ วันนี้เรามีสินค้าดีๆงามๆมานำเสนอนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นเสื้อสำเร็จรูปนะคะ เสื้อผ้าคามสี่ตะกอมาจาก แม่กี่ทอนะคะ แล้วก็ช่างเพิ่งเอามาส่งวันนี้นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ สินค้าเราสวยงามมากมายด้วยรูปร่างและทรงแบบนะและหน้าอกนะคะ ปกติและเสื้อผ้าตัวนี้เราจะขายตัวหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ในคลิปของเราเพียงตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ โทรหาวรดาจากเบอร์โทรลอยไว้ด้านบนนะคะ หรือ add ไลน์เข้ามานะคะ ถ้าหากเป็นลูกค้าใหม่ แต่ลูกค้าเก่าเรามีไลน์อยู่แล้วไม่ต้อง add นะคะ แค่ทักไลน์ลงมาบอกว่าอยากได้ตัวนี้เบอร์นี้นะคะวรดาก็จะจัดให้ท่านเลยนะคะ ตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาททั้งคลิปเลยนะคะ อันนี้คือจัดโปรโมชั่นพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะวรดาจะเริ่มจากตัวใหญ่เลยนะคะ ตัวใหญ่อก สี่สิบสี่ นะคะ เราจะนำเสนออก สี่สิบสี่ ยาว ยี่สิบสี่ คือตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าคามสี่ตะกอแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยนะคะ สวยงามมากนะคะ ออกแบบโดยช่างผู้ชำนาญงานนะคะ อัดกาวเรียบร้อยเลยนะคะ อัดกาวอย่างดีนะคะ ปกติเสื้อตัวนี้ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แต่เรามาขายจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพื่ออยากได้เงินมาหมุนเวียนนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจยังไม่ได้ดีเลยนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านนะคะ เพียงตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ขอยกให้ท่านเป็น number หนึ่งเลยนะคะ ยกให้พ่อแม่พี่น้องเป็น number หนึ่งนะคะ อก สี่สิบสี่ นะคะ ในราคาตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลย add ไลน์มาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น กติกาเหมือนเดิมโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ เพราะเราไม่ได้ทำเก็บปลายทาง แล้วก็ค่าส่งรอบละ ห้าสิบ บาท ท่านจะเอากี่ตัวกี่ผืนก็ได้นะคะ ห้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับค่าส่งนะคะ แต่สินค้าของเราโอนก่อนนะคะ ฟังให้ดีโอนก่อนไม่มีเก็บปลายทางนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ต่อมาผ่านไปแล้วนะคะ ตัวแรกอก สี่สิบสี่ ตัวนี้ก็อก สี่สิบสี่ เหมือนกันนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวลาย เอส นะคะ ปกติลาย เอส ขายไม่ได้อยู่แล้ว ผ้าลาย เอส จะแพงกว่าผืนละหนึ่งร้อย แต่เราก็ค่อยอยากจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกันในราคามิตรภาพนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ ซื้อไปได้ใส่เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคป add ไลน์มาได้นะคะ สินค้าเรางามและการันตีได้นะคะ สินค้าของเรา งามงามเป็นแบบไทยๆนะคะ สินค้าของเรานะคะ เป็นผ้าครามของจังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้อก สี่สิบสี่ ผ่านไปนะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ เป็นลายสายฝนนะคะ อก สี่สิบสี่ เช่นกันนะคะ เราตัดมาหลายรอบแล้วนะคะ ทรงนี้หมดเราก็ตัดมาอีกนะคะ สินค้าสวยค่ะ อก สี่สิบสี่ เช่นกัน เราก็จัดโปรให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนำเสนอให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวนี้อก สี่สิบสี่ มีลายเจาะฉลุนะคะ ท่านดูให้ดีนะคะ ตัวนี้อก สี่สิบสี่ นะคะ เป็นคอเจาะฉลุทานตะวันนะคะ อก สี่สิบสี่ มีอยู่สองตัวนะคะ ลายสายฝนเรามีอยู่สองตัวเช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นคอตีเกตนะคะ ตีเกตนะคะ ตีเกตอก สี่สิบสี่ เช่นกันนะคะ แล้วก็ขายราคาเดียวกันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท อันนี้จะเป็น number สี่นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคป add มาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเรางามมากนะคะ เรานำเสนอให้ทุกท่านสวยสุดซึ้งเลยนะคะ งามลดพิเศษเลยนะคะ เราได้แต่ค่าผ้าค่าเย็บนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่เราก็ลดหลั่นกันไปนะคะ ตัวนี้อก สี่สิบสอง นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ ตัดแต่งเรียบร้อยนะคะ ตัดแต่งออกแบบมาด้วยช่างผู้ชำนาญงานนะคะ ผ้าสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ อก สี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ number ห้านะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ number ห้านะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยตกแต่งเรียบร้อยเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคป add มาเลยนะคะ number ห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ อก สี่สิบสอง นะคะ ลายด้านหลังก็แต่งมาแบบนี้สวยค่ะ สวยจริงๆผ้าคุ้มค่านะคะ ตัวนี้วรดาก็จะยกให้เป็นอก สี่สิบสอง เหมือนกันนะคะ ตัวนี้อก สี่สิบสอง นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ จัดตกแต่งมาเหมือนกัน อันนี้เป็นคอตีเกตนะคะ ท่านดูคอดีๆ สวยงามมากนะคะ เราก็ขอยกให้ท่าน number หกนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเช่นกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหรือ add มาได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้พิเศษแล้วนะคะ เราได้แต่ค่าผ้าค่าช่างเท่านั้นนะคะ ต่อมาเพิ่มเติมอีกนะคะ ตัวนี้ โอเคนะคะ เรามาเพิ่มเติมตัวนี้อีกนะคะ อันนี้เป็นอก สี่สิบ นะคะ อก สี่สิบ นะคะ เราตัดมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นผ้าคามเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเนื้อใยดักแด้นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยแล้วก็ตัดโบเหมือนกันนะคะ จัดโปรเช่นกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เรายกให้พ่อแม่พี่น้อง number เจ็ดนะคะ สวยค่ะ ผ้าแต่ละรุ่นแต่ละแบบ ถ้าเราตัดมาแล้วยังลูกค้าตลาดยังต้องการเราก็ตัดมาเรื่อยๆนะคะ อาจจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายเปลี่ยนนะคะ แต่อาจจะแบบเดิมนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ number เจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเช่นกันนะคะ ต่อมาเพิ่มเติมอีกอกสี่สิบเช่นกันนะคะ อกสี่สิบนะคะ ตัวนี้ก็อกสี่สิบนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ใส่สบายนะคะ ผ้าดักแด้เบาผิวเลยนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ ในคลิปนี้เป็นผ้าคามตัดสำเร็จรูปอย่างดีนะคะ ในราคาโปรโมชั่นลดพิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ number แปดผ่านไปนะคะ ต่อมานี่เป็น number เก้านะคะ สวยนะคะ number เก้านะคะ สวยเป็นผ้าคามนะคะ ผ้าคามลายหมีนะคะ สวยเจาะฉลุนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ เจาะฉลุงามมากนะคะ สวยค่ะ อันนี้เราก็จัดโปรดูแขนนะคะ แขนแต่ละทรงแต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะ ออกแบบสวยงามมากนะคะ เราจัดให้ท่านเลยนะคะ ในราคาตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ number เก้านะคะ สินค้าของเราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรสุดๆให้ท่านเลยนะคะ ได้แต่ค่าช่างค่าผ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อมาอกสี่สิบนะคะ ตัวสุดท้ายอกสี่สิบ อันนี้ก็ตัดมาใหม่นะคะ อกสี่สิบนะคะ วรดาจะติดอกไว้ด้านบนนะ ทุกตัวเลยนะคะ ติดอกช่างติดมาแล้วนะคะ แต่วรดาจะมาติดไปอีกเผื่อเป็นการไม่หลงกันนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ อกสี่สิบนะคะ ลายดอกอินทนิลสีชมพูงามมากนะคะ คอตีเกล็ดเรียบร้อยใส่สบายสวยงามนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ ตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปแอดเลยได้นะคะ number สิบนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายการันตีได้นะคะ สินค้าเราใช้ผ้าใหม่ตัดงามมากนะคะ ช่างตัดผู้ชำนาญงานโดยเฉพาะเลยนะคะ ในราคาตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สวยค่ะ ลายสีชมพูดอกอินทนิลนะคะ ต่อมานี่เป็น number สิบเอ็ดนะคะ number สี่สิบนะคะ อกสี่สิบนะคะ number สิบเอ็ดนะคะ อกสี่สิบนะคะ เราใส่เสื้อผ้าพวกนี้ใส่รวมนิดหน่อยก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่ฟิตตัวเพื่อความสบายนะคะ อากาศมันก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว แล้วใส่ให้ชัดเจนนะคะ ใส่สวยงามนะคะ อันนี้ก็อกสี่สิบนะคะ วรดาจัดโปรเช่นกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ขอย้ำนะคะ มีลายละตัวตัวละลายนะคะ เรามีแล้วเราก็เอาไปเพิ่มเติมได้ เพราะลายจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ หากท่านเอารอบใหม่ท่านก็จะได้ลายใหม่นะคะ แล้วเราก็จะมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกสามสิบแปดนะคะ อกสามสิบแปดเป็นลายหมี่สวยงามนะคะ อันนี้เราจะแถมให้เลยนะคะ ปกติขายดอกละเก้าสิบบาทนะคะ อันไหนที่มีดอกไม้ติดเราก็แถมให้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อกสามสิบแปดนะคะ เราก็ยกให้เลย number สิบสามนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเช่นกันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สวยสุดซึ้งนะคะ เป็นของคนไทยผลิตนะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ สวยค่ะ ตัดมาใหม่ๆเลยนะคะ ยกโปรให้ท่านเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แบบชุดนี้เราก็มีขายนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลย แล้วก็พวกผ้าชิดในนี้นะคะ ว่างทั้งหมดนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหรือ add มาได้นะคะ อันนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคามนะคะ ผ้าคามสี่ตะกอ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ อันนี้เป็นผ้าผืนเดี่ยวนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ ดูในคลิปที่เราลงไปแล้วก็มีนะคะ สินค้า หากท่านใดอยากได้หรือสนใจไม่เข้าใจก็แคปไว้แล้วก็ส่งมาให้วรดานะคะ หรือหากท่านยัง add ไลน์มาได้ก็ให้ลูกหลาน add ให้ ลูกหลานไม่อยู่ก็โทรมาหาวรดานะคะ วรดาจะ add ไลน์ให้นะคะ เราจะได้พูดคุยพูดคุยกันแบบชัดเจนนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ